สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้พามาเบิ่งกรีดยางวิบากเนาะครับเนาะ <laughs> ว่า เนี่ย วิธีการกรีดของเพิ่นเนาะครับเนาะ ยางเก่าบ่ควรทิ้งนะครับเด้อ เบิ่งติล่ะครับ ออกดีเป็นตาหน่ายเลยครับเนี่ย ออกดีบักอย่างคักเลยครับ โอ้ เนี่ย วิธีการกรีด เนี่ย
ยากตัวไหลลงโป่ง
เออ แต่ก็สิยากแหน่แต่เวลาเพิ่นไหลลงเนาะครับเนาะ เนี่ย แต่กรีดได้แล้วคุ้มครับ คุ้มเลย เนี่ย พ่อใหญ่ลาวกรีดเนาะครับเนาะ ว่า บ่แม่นลาวแหย่ไข่มดแดงนะครับ ลาวกรีดยางนี่ <laughs> อย่าเข้าใจว่าลาวแหย่ไข่มดแดงนะครับ บ่แม่นครับ ลาวกรีดยาง โอ้ โทษครับ โอ้ ลาวกรีดแนวนี้เนาะครับเนาะ ผมก็บ่เคยเห็นเพิ่นกรีดดอก ผมก็ มันยางของผมยังหน้าต่ำเนาะครับเนาะ เป็นยาง ยางยังน้อยอยู่ ยางบ่ทันเก่าปานใดเนาะครับเนาะ ยางยังใหม่ โอ้ กรีดยางเก่าเพิ่นกรีดแนวนี้เนาะครับเนาะ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ถึงว่าเพิ่นสิเก่าส่ำใด โอ้ เพิ่นมีค่า เพิ่นยังสิให้ค่าตอบแทนนำเฮาหลายนะครับเด้อ อย่าถิ่มเพิ่นเด้อครับเด้อ อย่าถิ่มอย่าโค่นเพิ่น เนี่ยครับ เฮาใส่ปุ๋ยให้เพิ่นไปเรื่อยๆ เฮายังได้น้ำยางเพิ่นไปเรื่อย นำเพิ่นบ่แม่นค่อยๆ นะครับเนี่ย เอาจนบ่มีหม่องเกาะ
ปลูกใหม่เลย
ครับ แบบ
ปลูกใหม่ซ้ำสิใหญ่
โอ้ย ไปปลูกใหม่นี่
เริ่มซ้ำสิเบิดไปได้หลายปีเติบได้อีก
เนี่ย ลาวกรีดแบบนี้เนี่ยได้หลายปีแล้ววะเนี่ย ปลูกใหม่นี่ เริ่มต้นใหม่เด้อครับ นับจากศูนย์นะครับ ตัวนี้ ห่วย เฮายังสิต่อไปขึ้นบักยาวเหยียดได้อีกนะครับเนี่ย
ต่อจนฮอดง่า
ฮอดง่าพุ้นครับ พุ้นง่า เนี่ย ตอนนี้ลาวกรีดอยู่ประมาณ 3-4 เมตรเด้อครับนี่ ลาวกรีดอยู่นี่ ได้เสยครับ เบิ่งเด้อครับ บ่ควรถิ่มเด้อครับเด้อ เนี่ยครับ โอ้ ผ่านเลยเพชร ผ่าน ผ่านครับ ผ่าน เบิ่งเด้อครับ ออกดีเป็นตาหน่ายเลยครับ ป๊อก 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 เกือบเต็มโปเด้อ พ่อใหญ่ลาวว่านี่ครับ เกือบเต็มโปเด้อแต่ละมื้อนี่ โอ้
ลางเทื่อได้เปลี่ยนได้
ลางเทื่อได้เปลี่ยนโปเด้อครับเด้อ เป็นสองโปในต่อต้นนี่ โอ้ ผ่านเลยพี่น้อง
แจ้งได้กี่ต้น
<laughs> ยางแนวนี้กรีดยามใดก็ได้เด้อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฮะ
ยางกรีดยามเวลาใดก็ได้เด้อเนาะ
แม่น
โอ้ กรีดได้บ่
กลางเว็นก็ได้ กลางคืนก็ได้
เออ ออกคือเก่าครับเนี่ย ยางแบบนี้กรีดกลางเว็นก็ได้ กลางคืนก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับ <laughs> โอ้ ว่าแต่บ่อย่ากรีดมื้อฝนตกก็พอนะครับเนาะ ผ่านเลยพี่น้องเอ้ย บ่ควรถิ่มเด้อครับเด้อ รักษาเพิ่นไว้ ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นปกติ เพิ่นก็ออกปกติคือเก่า เนี่ย ยังสิกรีดได้หลายปีเด้อ พอละว่านี่ครับ ยังสิเล็มได้หลายปีอยู่ โอ้ ผ่าน ผ่าน ผ่านครับ ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงใหญ่ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ แค่นี้ล่ะ สวัสดีครับ